สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับ ครูขอนะครับข้ามนะครับในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับเพราะว่านะครับเดี๋ยวเอาไว้รอให้นักเรียนเปิดเรียนนะครับค่อยมามาเรียนนะครับในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเพราะว่านักเรียนอาจจะ ไม่มีอุปกรณ์เนาะ บางคนอาจจะไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับครูก็เลยข้ามในส่วนของการเขียนโปรแกรมโดยการใช้ เครื่องมือพัฒนาที่ชื่อว่า MIT App Inventor นะครับก็เรามาเรียนในหน่วยนี้เหมือนเดิมนะครับในหน่วยถัดจากในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับในเรื่องของ Internet of Things นะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งนะครับ Internet of Things หรือว่าอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งคืออะไรนะครับก็คืออุปกรณ์หรือสิ่งของที่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตได้นะครับทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถสั่งการนะครับหรือควบคุม การใช้งานของอุปกรณ์นั้นๆผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ นะครับเช่นการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับภายในบ้านหรือผ่านสมาร์ทโฟนนะครับการเปิดปิดน้ำนะครับอัตโนมัตินะครับ เนาะ การควบคุมรถนะครับผ่านมือถืออะไรพวกนี้ ครับก็จะเป็น Internet of Things นะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่างอุปอ่า IoT หรือว่า Internet of Things ในปัจจุบันนะครับในในชีวิตประจำวันของเรานะครับเนี่ยนาฬิกาอัจฉริยะนะครับ Smart Watch ก็เป็นอ่า อินเทอร์เน็ตอ่า IoT เหมือนกันนะครับหลอดไฟที่สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้นะก็จะเป็น IoT เหมือนกัน ตู้เย็นอัจฉริยะนะครับ ก็จะเป็น IoT เช่นกันนะครับอ่าอันนี้ก็คือ IoT ที่ เราได้ใช้และเคยใช้กันครับองค์ประกอบของ IoT นะครับองค์ประกอบของ IoT ก็จะมีสี่องค์ประกอบด้วยกันนะครับได้แก่นะครับ Embedded มีเครือข่าย มีคอมพิวเตอร์ นะครับมี อุปกรณ์ต่างๆนะครับมีสี่ สี่อย่างมีสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเครือข่ายมีคอมพิวเตอร์นะครับมี IoT มีบอร์ดนั่นเองนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตัวควบคุมการทำงานหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ส่วน นะครับ ส่วนที่หนึ่งเห็นไหมบอร์ด Embedded นะครับบอร์ด System คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนั่นแหละ นะครับสองคืออุปกรณ์เชื่อมต่อเซ็นเซอร์ Output Input ต่างๆ สวิตช์สะพานไฟรีเลย์อะไรพวกนี้ สามเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและก็สี่ในเรื่องของอุปกรณ์สื่อสาร นะครับสมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ อันนี้คือองค์ประกอบหลักๆนะครับของ IoT นะครับจำเอาไว้นะครับ หัวใจหลักสำคัญก็คืออยู่ที่บอร์ดนะครับ บอร์ดจะเป็นตัวเก็บข้อมูลนะครับต่างๆเพื่อส่งไปให้ส่งผ่าน เครือข่ายนะครับ ส่งไปให้คอมพิวเตอร์บ้าง ส่งมาให้อุปกรณ์เซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ บอร์ดจะเป็นตัวสำคัญนะครับ ที่มาก่อนเลยเนาะ อุปกรณ์ IoT นะครับสำหรับสร้างเทคโนโลยีนะครับ วงจรสมองกลฝังตัวนะครับ มีลักษณะคล้ายกับคอมพิวเตอร์นั่นแหละ นะครับมีหน่วยความจำมีหน่วยประมวลผล มีหน่วยรับข้อมูล มีหน่วยประมวลผล มีหน่วยความจำมีหน่วยแสดงผลนะครับ หน่วยประมวลผลนะครับ ที่เรารู้จักกันก็คือ ซี พี ยู นะครับ เป็นหน่วยประมวลผลกลางที่ใช้ในการประมวลผล ข้อมูลต่างๆนะครับ ไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ เอ็ม พี เนี่ย ต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะครับ หรือว่าหน่วยความจำภายนอกเพื่ออ่าน นะครับ โปรแกรมจะสั่งงานและเก็บข้อมูลนะครับ ก่อนหรือหลัง การประมวลผลนะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ เอ็ม ซี ยู นะครับ มี ก็มีหน่วยความจำภายในตัวนะครับ สามารถเขียนโปรแกรมลงไปได้นะครับ ลงบนตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ได้เลยนะครับ และประมวลผลในตัวของมันเองได้เลยนะครับ มีพอร์ตหรือช่องสัญญาณเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับ แตกต่างกันนะครับสองตัวนี้ นะครับ ถ้าเป็นไมโครโปรเซสเซอร์เนี่ย จะมีหน่วยความจำภายนอกครับ แต่ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยจะมีหน่วย มันจะมีหน่วยความจำภายในตัวของมันนะครับ สามารถประมวลผลส่งออกครับ เนาะอันนี้คือ สองอย่างนะครับไมโครโปรเซสเซอร์กับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่างวงวงจรสมองกลฝังตัวนะครับ หรือว่าที่ที่เราจะนำมาใช้ในการพัฒนา IoT เนี่ยนะครับ บอร์ดนะครับ บอร์ดเนี้ย Arduino นะครับ Uno อาร์ สาม นะครับ ก็จะเป็นเป็นวงจรที่ใช้อ่าเป็นวงจรที่ ใช้สำหรับนะครับ ผู้เริ่ม คนที่เริ่มเขียนนะครับ เป็น ผู้ที่เริ่มต้นศึกษานะครับ สมัย ตอนครูเริ่มแรกๆของครูเขาใช้ Uno อาร์ สาม นะครับ ในการ บังคับรถ รถ รถบังคับรถกระป๋องนะครับผ่านเจ้าตัวบลูทูธนะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ย ก็ ส่วนมากก็ไม่ไม่ไม่ค่อยใช้นะครับเขาก็จะไปใช้ตัว อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ Uno อาร์ สาม ก็ยังมีถามว่ายังมีใช้ไหมก็ยังมีนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะใช้ตัวนี้กันกับ Node เอ็ม ซี ยู นะครับ อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ เพราะว่ามันง่ายต่อการเขียนโปรแกรมนะครับทำงานร่วมกับ ภาษาได้หลายภาษาภาษา C C พัดเนี่ยนะครับ เขียนโปรแกรมได้ทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ซึ่งไอตัว Node เอ็ม ซี ยู เนี่ยมันก็จะมี Wi-Fi ในตัวนะครับ สามารถ ติดต่อสื่อสารผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ สั่งการผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นที่นิยมใช้นะครับ สำหรับนัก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 เขียนนะครับ พัฒนานักพัฒนา ในระดับต้นๆนะครับในระดับต้นๆเนาะไม่ใช่มือโปรนะครับ ต่อมา อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ จะคล้ายๆกับ ตัว Node นะครับ Node เอ็ม ซี ยู นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายไร้สายแบบบลูทูธ อ่าหรือว่า Wi-Fi ได้ รองรับการเขียนโปรแกรมโดยแบบ Arduino และภาษา C นะครับในการ การเขียนคำสั่งควบคุมนะครับ KidsByte นะครับ ก็มีการแสดงผลและเซ็นเซอร์แบบง่ายๆ สามารถออกแบบและสร้างชุดคำสั่งแบบบล็อก อันนี้ เราสามารถเอาอันนี้มาเขียนนะครับมาใช้กับเจ้าตัว Mid App Inventor เราได้เหมือนกันนะครับ แต่อุปกรณ์ก็พวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ก็ก็กลางๆนะครับ ไม่แพงมากเนาะ จุดเด่นของ IoT คืออะไร หรือว่า วงจรสมองกลฝังตัวคือบอร์ดวงจรประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์พื้นฐานมี มีจอแสดงผลเรียลไทม์นะครับ มีลำโพงนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย นะครับชุดคำสั่งแบบบล็อกสามารถเขียนผ่านแอปได้ แอปบนสมาร์ทโฟนเนี่ยก็เขียนได้ ยกอย่างเช่นไอตัวแอป Blynk นะครับ Blynk เนี่ยก็สามารถเอามาเขียนเพื่อควบคุม IoT ได้ คุมบอร์ดได้เช่นกันนะครับ ชุดคำสั่งนะครับจะถูกส่งไปยังบอร์ดนะครับ ผ่านเครือข่ายไร้สายที่ ที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับทำให้ใช้งานได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อหรือว่าเสียบสายนะครับ สมัย ที่เริ่มทำหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์บังคับนะครับ ส่วนมาก เขาจะใช้แบบ มีสายก็เหมือนรถบังคับ สมัยที่เรายังเป็นเด็กๆ ถ้าครูเป็นเด็กๆ ช่วงครูเป็นเด็กๆ รถแมคโครนี่ก็จะเป็นต่อสายนะครับ ต่อสายมีปุ่มอยู่สองปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทันสมัยเนาะ คุณสมบัติของ IoT นะครับ คุณสมบัตินะครับ แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนทำงานภายใต้ระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS ได้ แอปพลิเคชันสร้างชุดคำสั่งนะครับ สามารถรองรับการทำงานแบบ Event นะครับ เป็น Event ก็คือเป็น อ่ายังไงอะ เป็นส่วนๆส่วนๆนะครับ เนาะรองรับการเชื่อมต่อแบบอ่าต่อเซ็นเซอร์ที่หลากหลายนะครับ มีทั้งเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ มีทั้งเซ็นเซอร์วัดระยะ มีทั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนอะไรพวกนี้นะครับ แอปพลิเคชันสามารถสร้างชุดคำสั่งรองรับการทำงานแบบ multi multi ก็คือหลายรูปแบบนั่นเองนะครับตั้งแต่สองขึ้นไป multi เนาะ โมดูลนะครับโมดูลอิเล็กทรอนิกส์นะ โมดูล หรือวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็คือทำหน้าที่อ่านค่า จากสภาพแวดล้อมภายนอก หรือแสดงผลต่างๆ ตามที่เราต้องการ โมดูลที่กู อันนี้โมดูลเซนเซอร์เขาเรียกว่าเป็นโมดูลใช่ไหมครับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความร้อนนะครับ คลื่นอินฟราเรดนะครับ จับคลื่นอัลตราโซนิกนะครับ การสัมผัสเนี่ยอันนี้เหล่านี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ สวิตช์ สวิตช์ อันนี้นักเรียนเห็นกันบ่อยแล้วแหละ หลอดไฟฟ้านะครับ ก็จะมีทั้ง แอล อี ดี ที่เป็นไฟเล็กๆ แล้วก็มีแบบแผงนะครับ แอล อี ดี สิบสี่ ส่วนนะครับ แอล อี ดี Matrix อะไรพวกนี้นะครับ แต่ในส่วนนี้ อันนี้ครูเอามาอธิบายให้นักเรียนได้มองภาพเห็นเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ที่ครูจะสอนก็จะเป็นในเรื่องของการใช้เจ้าตัว Node นะครับ Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก เนาะ จอแสดงผลขนาดเล็ก อ่า นี่ครับ อันนี้จะเป็นโมดูลทั้งหมด โมดูล อ่า อันนี้รีเลย์นะครับ วงจรควบคุมเปิดปิดไฟก็ต้องมีการใช้รีเลย์ รีเลย์ก็คือเป็นเหมือนสวิตช์นั่นแหละที่เราปิดเปิด อ่า ปิดเปิดไฟที่บ้าน เป็นการกด แต่ว่าจะเป็นรีเลย์จะเป็นจะสามารถสั่งนะครับ ใช้เขียนโค้ดจากบอร์ด สั่งให้รีเลย์ทำงานได้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนสะพานไฟนะครับ กดเชื่อมหมด วงจรปิด วงจรเปิดนะครับ ถ้าครบวงจรให้ติด ถ้าไม่ครบให้ดับอะไรพวกนี้ มันก็เหมือนเหมือนกันครับ ก็แรงดันนะครับ แรงดันก็จะมีตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สูงสุดก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มีบางอันก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ โวลต์ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ที่เราจะใช้นะครับ มันมีขนาดตั้งแต่เล็กสุดไปหาใหญ่สุดนะครับ ตั้งแต่กี่โวลต์นะ สิบสอง โวลต์ก็มีนะครับ สาม โวลต์ สิบสอง โวลต์ อะไรเนี่ย สิบ โวลต์ เนาะ ตัวรีเลย์นะครับ โมดูลควบคุม อ่า เซนเซอร์ โวลต์มอเตอร์ ครับนี่ อันนี้ก็เป็นโมดูล อันนี้ก็จะเป็นสายนะครับ สาย สาย สายเชื่อมนะครับ สายไฟพร้อมขั้ว อันนี้ เครื่องมือวัดค่าไฟ มิเตอร์ มิเตอร์ นะครับ มิเตอร์วัดไฟ ก็ในส่วนตรงนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของ IoT ในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการพัฒนาหรือว่าสร้างนะครับ เจ้าตัวสมองกลฝังตัวนะครับ ก็ในส่วนที่เราจะเรียนนะครับ ในเรื่องของการเขียนโค้ดเนี่ยนะครับ ในระดับชั้นม สาม นะครับ ก็จะเขียนโค้ดในส่วนของการใช้เจ้าตัว Node เอ็ม ซี ยู นะครับ เขียนผ่านเจ้าตัว Arduino ไอ ดี อี นะครับ ก็รอเปิดเทอมนะครับ รอเปิดเทอมก็เราก็จะได้เริ่มเขียนกัน อุปกรณ์ครูมีพร้อมนะครับ ครูมีเจ้าตัวบอร์ดอยู่ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ นักเรียนสามารถได้เขียนแน่นอนนะครับ แล้วครูจะให้แบ่งกลุ่มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ